ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เรา จะเข้าสู่เนื้อหาใน รายวิชาการงานอาชีพเรื่อง การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ ตรงกับลักษณะงานนะครับ เรามาดูรูปภาพที่ 1 คัตเตอร์ คัตเตอร์ถ้านักเรียนได้รับใบงานแล้วนักเรียนก็ ตอบเลย คัตเตอร์เนี่ยใช้สำหรับอะไร ในหนังสือเรียนเราจะอยู่ที่หน้า 78 นะครับตัวอย่างเช่นคัตเตอร์ใช้ เราก็ตอบว่า ใช้สำหรับตัด หรือกรีด วัสดุ บางๆนะครับเช่น กระดาษ พลาสติก ชนิดแผ่น ให้ขาด ออก จากกัน โอเคนะครับอันนี้เป็น คุณสมบัติของคัตเตอร์ ต่อไปเรามาดูมีด มีด ลบก่อนนะครับ มีดนี้ มีดตัด ใช้ ตัดกิ่ง ใช้ตัดกิ่งไม้ ขนาดเล็ก ที่ไม่หนามาก โอเคนะครับ สำหรับเลื่อย นี้ก็ ใช้ สำหรับ ตัด ใช้สำหรับ เลื่อยไม้ ขนาดเล็ก ไม่ ใหญ่เกินไป นี่นะครับ ตามแบบ และ ขนาด ที่ต้องการนะครับอันนี้เลื่อย สำหรับ ข้อที่ 4 นี้ให้นักเรียนบอกเครื่องมือตกแต่ง ชิ้นงานในการทำประดิษฐ์มา2อย่าง เราก็ อาจจะบอก ดูตัวอย่างหน้าที่ ตัวอย่าง เช่น พวง เปลือกหอยดีกว่านะครับเนาะ เปลือกหอย เปลือกหอย นำมาเปลือกหอย นำมา ทำเป็น พวง กุญแจนี่นะครับ 2เครื่องแขวน จากเปลือกหอยนะครับ ข้อที่ 5 ให้นักเรียนบอกเครื่องมือออกแบบชิ้นงานมา2อย่าง เครื่องมือ สำหรับเครื่องมือที่ ตัวอย่างข้อที่ 1วัสดุ ในท้องถิ่น ที่เป็น ส่วน ต่างๆของพืช เช่น กระดาษสา โอเคนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ คัตเตอร์ใช้สำหรับตัดหรือกรีดวัสดุบางๆนะครับนี่นะครับ มีด ก็ใช้สำหรับตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กไม่หนาเกินไป เลื่อยก็ใช้สำหรับเลื่อยไม้ขนาดเล็กไม่ใหญ่เกินไปหรือตามที่เราต้องการนะครับ 4ให้เรานักเรียนบอกเครื่องมือตกแต่ง ชิ้นงานในการทำงานประดิษฐ์ก็พวก เปลือกหอยจะนำมาทำเป็นพวงกุญแจหรือทำเป็นเครื่องแขวนจากเปลือกหอยนะครับทำโมบายพวกนี้นะครับ 5บอกเครื่องมือในการออกแบบก็จะมีวัสดุในท้องถิ่น ที่เป็นส่วนต่างๆของพืชพวกกระดาษสากะลามะพร้าวพวกนี้นะครับถ้าเป็น วัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้าก็จะพวกเศษผ้า ผ้าทอพื้นเมืองเป็นต้นนะครับเศษผ้าไปทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ ในรายวิชาการงานอาชีพในชิ้นงานที่1ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย